ซ้าย ดอกจากเขื่อน ห้องน้ำ ห้องน้ำ ยังแวะอยู่ ฝากทิ้งขยะ เดือนฉายรีสอร์ท อันนี้ก็เป็นรีสอร์ทนะ แพฟ้าใส แพฟ้าใสก็งาม ขาเมือเว้ยผม แต่เบียร์อย่างเดียว เอ้ย หานี่คือ สั่งเบียร์ สั่งเบียร์ เอ้ย แวะนั่งก่อน เอา สิมา เบียร์จ้ะ เบียร์ โอรีโอ
คนฮู้ใจเลยบ่ครับ จัก
บ่ ราคาจังได๋ โปรจังได๋ บ่มีโปร
โปรค่ะ พี่จะต่าง
เอาขวดหนึ่งก่อนนะครับ น้ำแข็งมา
โปร ลีโอขวดจักบาท
ลีโอถ้านั่งร้าน 90 บาท
90 บาท ราคาเดียวเลย
แล้วก็จะมีนอกร้านกลับบ้านก็จะมีเป็น 65 ค่ะ
โอ้ย นั่งข้างนอก ราคาต่าง
นะคะ มีทานที่ร้านแล้วก็กลับบ้าน
ทานที่ร้าน
ใช่
ทานที่ร้านเนี่ย
ราคาหน้า 65
ก็กินที่ร้านเหมือนเดิม
หมายถึงว่า 65 โอ้ ราคาต่างกันเลยเนาะ ราคาหนามันก็หนานังนะ
มาเดี๋ยวไปออกซอยมาเองมากินแล้วนะ
จะเป็น
โอ้ย บ่ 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 เอาเวสิ
เอาลีโอแหละครับ ขวดหนึ่ง แล้วก็มานั่งมา มานั่ง
นี่สินั่งข้างหน้าบ่ครับ
นั่งนี่
ราคาเท่ากันกับลีโอ
คือกัน
บ่ แต่ว่าข้างนอกมันก็บรรยากาศเอ
ฮ้อน เปิดแอร์แล้ว
ไม่ว่าองค์แอร์ยังกะที่ริมเขื่อนเนาะ มันว่า
หน้าร้าน
คุยกับสาว มึงสิมาเล่นเขื่อน
ร้านนี้ได้อาย ถ้าลีโอ 80 บาท ถ้าเบียร์ 40 90
เอาลีโอเลยไหม ลีโอ
นั่งที่ล่างมานั่งนี่
เดี๋ยวแอร์ออก
ปิดประตู แอร์มันออก
น้ำแข็งเอาอยู่บ่นี่ ไอ้
บ่เอาก็ได้
เอ้ย น้ำแข็งยังบ่สั่งเลย เอาลีโอมา
เดี๋ยวแก้ว
นั่งขนามเหมือนบรรยากาศดี
คุยกับผู้สาวบ่ฮู้บรรยากาศหรอก แต่ว่าจะมาถามน้องเขาอยู่ มื้อนั้นย่างผ่านขี่รถ โอ้ย แบบนั่งอยู่ข้างหน้าหลายคนเลย เปิดดึกไหมครับนี่ ถึง 3 ทุ่ม เปิดแต่เช้าเลยนะครับ
ค่ะ 10 โมง
พี่เอ๊ะ เอากับแกล้มยังบ่
บ่ บ่ ขนาดไก่ซื้อมายังกินบ่เบิด
งั้นเดี๋ยวนั่งทานเบียร์เย็นๆ ก่อนก็ได้ค่ะ
ห้าดาวเมื่อกี้ยังกินบ่เบิดเลย
มีขนมอยู่นะคะ ขนมข้างนอก เดี๋ยวเอาเทให้ลูกค้าเลย เทใส่จานค่ะ
มีเป็นถั่ว ถั่วฝักยาวนี่ค่ะ เม็ดถั่วทอด แล้วก็เม็ดมะม่วงก็มี เดี๋ยวจะไปก่อน เดี๋ยวพี่จะเดินไปดูก่อน
ได้ เอาเลก็ได้
เอาเลเหรอคะ เลสองค่ะ
เอ้า โตก็สิกินเบียร์บ่
บ่กิน กินเลย
เอ้า ถ้ากินก็ออกคนละครึ่งเบียร์ โอ้ แต่ขนาดบรรยากาศดี
โอเคอยู่ โอเค เอามานั่งดื่มนะ
ไอ้วารินกับแถวสนามบิน อันนี้แถวบ้านอยู่แถวสนามบิน
อ๋อค่ะ มาเที่ยวเหรอคะ
แม่น มาประจำเลย
มาถ่ายงาน มาถ่ายงานพิเศษครับ พอดีมีสินค้ามาว่าจะจัดจำหน่าย แล้วคราวนี้ก็
เป็นเจ้าของร้านหรือว่าเป็นพนักงาน
เอางานมาถ่ายเฉยๆ
เป็นเจ้าของร้านเหรอ <laughs> เอ้า สามีบ่มาซอยบ่
มาไปๆ มาๆ ค่ะ
อ๋อ บ้านอยู่ไสครับ บ้านอยู่
หนูเหรอคะ ไปอยู่สิรินธรนี่แหละค่ะ
แล้วแฟนเฮ็ดงานอยู่ไสล่ะ
ก็อยู่ด้วยกัน อยู่สิรินธรด้วยกัน
ฮะ
อยู่โซนนี้ด้วยกัน
โซนทัน อ๋อ เอามาซอยงาน เปิดร้าน
นี่เบิ่งเมนูนี่นะ
บ่ บ่
ใจเย็น
มีเฟรนช์ฟราย มีน้ำจิ้ม
เศร้า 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 ไก่กินบ่เบิดอยู่
ก็เอาไปวางไว้นะ
พักอยู่ไหนคะนี่ พั ทางนี้หรือว่าไป
กะกลับเลย ขับรถเมือ ขนาดไก่ห้าดาวซื้อมาหมด
เห็นขับรถผ่านไปอยู่ไหมรอบนึงใช่ไหม
แม่น
ขับรถไปอยู่
ย้อนสอน
คุณอามาเที่ยว
เบียร์แก้วหนึ่งนะ เอ้ย อันนี้ยัง ตัวนี้บ่กินบ่
เบียร์แก้วเดียวนะครับ
เบียร์แก้วเดียว เออ เบียร์ หมายถึงว่าคนนี้ยังบ่กินนะ
ขออนุญาตผู้ชายหนูแบบเลย คนนี้รถเล็ก
บรรยากาศดีว่ะ
เพราะว่าหาหรือว่ามีผู้สาวนั่ง
ยังห้อยเจ้าทะเล
ขนมด้วยกันนะ เอาเป็นแกะแรกคุณก็มากินด้วยกัน นั่งทานขนมด้วยกัน ก็พี่เอ๋ ขนม กิน
ใจทำให้ไม่มีชิ้นดี เป็นคนที่อยู่ไกลๆ ทันที จะวิ่งหนีให้ทนได้อย่างไร
มาเดียวเดียว
อันนี้ขับรถกินบ่ได้ครับ
จริงๆ ไม่เป็นไรค่ะ
แต่เขาสูบซ่ามาหลาย สูบซ่าไปสูบไปเป็น ก็สุด
ไปเลยพี่เอ๋ เจ้าแห่งสิเป็นหนักไปเรื่อยๆ เนี่ยงาน